พี่เพชรเลือกเสร็จแล้วเหรอ
ยังจ้ะ ยังไม่มีลายที่ถูกใจเลยอะแล้วพลอยล่ะเลือกได้หรือยัง
อืม เอาผืนนี้แล้วกันจะได้ไม่ซ้ำกับที่มี
ฉันเอาผืนนี้จ้ะ
ไม่เห็นหรือไงว่าคนเขากำลังเลือกอยู่
ก็ยืนเลือกอยู่ได้ชักช้าไม่ยอมจ่ายเงินสักทีแม่ค้าฉันจ่ายเงินเลยจ้ะ
เงินฉันก็มีเก็บเงินหล่อนไปเลย
ไม่เอานะพลอยเขาอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะ
ไม่ได้พี่เพชรพวกที่ชอบใช้เงินฟาดหัวคนอื่นแบบนี้จะได้รู้ว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้เสมอไป
งั้นฉันจะทำให้ดูว่าเงินเนี่ยมันซื้อทุกอย่างได้แม่ค้าฉันให้สองเท่า
โอ้สองเท่า พลอยทำอะไร
พลอย อยากได้มากก็เอาไปแล้วกัน
แกจะบ้าหรือเปล่าผ้าขาดแบบนี้จะเอาไปทำอะไร
นี่ค่าผ้า ฉันจ่ายครึ่งนึงรับผิดชอบส่วนของฉันส่วนอีกครึ่งนึงก็ไปเกี่ยวกับแม่เศรษฐีนี่แล้วกัน ไปกันเถอะพี่เพชร
เอ้า อ้าว ตัวเฮีย ไปไหนมาเนี่ยที่ตอนมีเรื่องเนี่ยหายหัวเลยนะ
หง เมื่อกี้ใครอ่ะสวยจัง
โอ๊ย มันใช่เวลาไหมเฮีย เฮีย
เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่ต้องมาถาม กลับบ้าน
ค่าผ้าละจ๊ะ
ฮะ
เออ ตัวเฮียจ่ายให้ด้วยนะ
เฮ้ย เท่าไหร่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
โหผ้าอะไรวะแพงจริงๆ
อืมดีมากเลยพี่
แม่
แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร น่าจะลุกเร็วไปหน่อยอะก็เลยหน้ามืด เมื่อคืนแม่ก็นอนไม่ค่อยหลับ กังวลเรื่องหาบ้านเช่าใหม่อะลูก
แม่ วันนี้แม่ไม่ต้องไปทำความสะอาดนะ เดี๋ยวฉันไปลากับเจ้าของบ้านเอง
จะดีเหรอลูก
เอาตามนั้นแหละแม่ เดี๋ยวฉันเทข้าวต้มใส่ชามให้นะ
นี่พวกฉันเนี่ยเพิ่งส่งหนังสือพิมพ์เสร็จว่าจะไปหาบ้านเช่าก็เลยแวะมาบอกแม่ก่อน
เหนื่อยแย่เลยลูก
ฉันกับไซขอโทษที่หาเงินได้ไม่เยอะ ทำได้แค่งานรับจ้างไปวันๆนะแม่
เกิดมาจนก็ไม่มีใครเห็นหัว กว่าจะลืมตาอ้าปากได้ก็ลำบากเหลือเกินนะแม่ แม่เลยไม่สบายสักทีอะ
อย่าคิดมากเลยลูก ทุกวันนี้ แค่แม่ได้อยู่กับลูกสองคนแค่นี้แม่ก็มีความสุขมากแล้ว
BUGABOOINTER